คือตอนเนี้ยเราแต่งตัวเหมือน <laughs> เราแต่งตัวเหมือนตัวละครในเนี้ย
พูดได้หรอ ทั้งหนึ่งตัวนะคะก็ไปทายเอาเองแล้วกันนะคะโอ้โหยากจัง
สักอาชีพหนึ่งในนี้
<laughs> น่าเกลียดอ่ะ
เราบอกเลยเราไม่เคยเล่นเลยจริงๆแบบไม่เคยเล่นเลยอะแบบถ้าเราดูโง่ก็ทุกคนก็ไปเล่นเองโอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวจบเกมแล้วค่ะทุกคนเย่ไปเจอแป้งบอยเอ้ยไม่ใช่แป้งบอย
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวพี่ โอ้ยโอ้ อุ้ย เออพรจ้าฉันมาแล้วจ้ามากิจจักเป็นผู้ดับเพลิงนั่นเองอะไรอะเบียวมาก
สู้เขากระพุนอย่าเพิ่งตายนะกระพุน
ตายแล้วคุณบอกตายจ้า
กินมียาพอเปล่า เราทำได้เราทำได้
ใช่เราทำได้เลย
จีม
เธอเดี๋ยวก่อนเธอมีเลือดพอเปล่ามีเลือดพอไหม
คนสุดท้ายคนสุดท้าย ตายแล้ว
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคเราฆ่าได้แล้ว
เย้
เย้ เฮ้ยเธอเราว่าไปตัวกลมอ่ะ
โอ้สู้ๆ
ตามมานะ
เฟียเหรอชื่อน่ารักจังเลยนะ Inside Out <laughs>
กลัวกลัวไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ้ย ตกใจหมดอุ้ยจะตายเอออะ โอ้อะ
ก็ยังตายอยู่
ฝากด้วยเธอ
ฝากอะไรเธอ
หลบหลบมันจะพุ่งแล้วมันจะพุ่ง เฮ้ยเรียกปลาหมึกมาได้เดี๋ยวเพิ่งรู้
ใช่ใช่
โอ้ทำไมได้เธอลองวิ่งไปหา
โอ้ยเอา
เป็นไรเป็นไรเราเกิดใหม่พอดีเรากำลังวิ่งไป
ตายอ่ะ มันมีวิธีโกงๆแบบนี้เหรอสบายใจละแค่ไม่ต้องตายพร้อมกันก็พอนี่นะไปจ้ะ
พร้อมเลยใจเดี๋ยวเราผัดกันเล่นผัดกันเล่น
ไปจ้ะ
<laughs> ผัดกันเล่นจ้ะ โอเคสวย
4 รุม 1จ้ะ
ออกไปข้างนอกมีอะไรเยอะ
อะไรเยอะ
เธอระวังมันอยู่ข้างล่างอะตัวนึงอะ
จริงเหรอไหนอะ ว้าย
<laughs>
เฮ้ยมันปีนขึ้นมา
เธออยู่ไหนอะ
แอบมันอยู่แอบมันอยู่แอบมันอยู่เฮ้ยมันรู้
อุ๊ย ว้ายตกแล้วตกแล้ว
เธอตกเหรอ โอ้ยตายห่านละใช่ครับ
ขอชะเง้อก่อนนะ เฮ้ยล่วงเธอ
<laughs>
เข้าไม่ได้ละสิว้ายเข้าไม่ได้
มันเข้าได้ขึ้นมาทำไงฮะโอ้
อุ้ยอุ้ยว้าว
โอ้ยหนีก่อนสิว้าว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 ผมล้อเล่นครับพี่ผมล้อเล่นพี่
มันตามมาไหมมันจะตามมาไหม
มันตามมาแน่แต่ว่ารอก่อน
มันตามมา
เธอเราเปิดไม่ได้อุ้ยเปิดด้ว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 ย
ขอรูดของก่อนเร็วๆมันมาแล้ว
เปิดด้วยเปิดด้วยลอยลอยลอยเอ้ยเดี๋ยวก่อนมานี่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 ก่อน
โอ๊ยมันลำแล้วมันลำแล้ว มันมาแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรหลบได้หลบได้หลบได้
มาแล้วเธอตีมันลำแล้ว
มันลามลาม
มันลำแล้วเฮ้ยอีกสองทีอีกทีเดียวอีกทีเดียว
ลามเธอ มันลาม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 อ้า
ตายตาย เราให้ตายเราให้ตายทีเดียวทีเดียว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไปตะล่อมหลังมันรอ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 มันกำลังเดินรอก่อน อุ้ย
ว้ายโห
อุ้ยตายเราตายเธอเลยมั้งละ
เธอไม่เป็นไรนะ เราก็ตายเหมือนกัน
โอ้โห
เอ้ยเธอเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยรอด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 
เดี๋ยวข้างบนไปข้างบน
เออรู้แล้วล่ะเห็นละเอาไงโดดลงมาเร็ว <laughs> เกือบตายแล้วเนี่ย
เอาเอาเอา
เอ้า เจ้ากำลังตามหาอะไรอยู่เอ้าเลยเอ้า
ต่อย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 
ต่อยต่อยต่อย <laughs> ดาบอยู่ไหนวะ
ขอไปเอาโซก่อน
เออขอไปเอาโซก่อนแป๊บนึงได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้เหรอ ว้าย อุ้ยลงไปเลยจ้าไม่มีใครไปเล่นด้วยหรอกว้ายรั่ว
เกือบตาย
เออระวังระวังข้างหลังระวังข้างหลังโอ้ ว้าว
มันไล่เราอะ
<laughs> ใช่มันไล่เธอ
ขึ้นมาได้ไหมจ๊ะ
เธอจะขึ้นได้ไหมว้ายมันขึ้นได้แล้ว
มันขึ้นได้
อุ้ยสวย
อุ้ยเจ็บ
เก่งมากเลย ตายซะเอ้ย
ตีหลังเออตายเออสวยเฮ้ยอย่าให้ต้องไปลุม
นี่ อย่า
ไม่เอ้ยอย่าให้ต้องไปลุม
ให้ต้องลุม
เอออย่าให้ต้องลุม เดี๋ยวเราต้องไปแอบฆ่าทรูก่อนย่องไป ตีขนาดนี้
รอเล่นจ้าไม่มีไร
ว้ายมันเข้าข้างในไม่ได้แน่นอนเข้ามาสิ
มาได้ป่ะล่ะเราอะ ว้า
ว้า
โอ้ยไม่ เธอตายค่ะแล้วเราจะทำไงล่ะทีนี้
ยังไม่ตายจ้ะ
โธ่เอ้ย
<laughs> โดน
เอาจริงนะเราไม่ต้องเชิญใครเลยเราเชิญลออดลอตซออาซ่าได้ไหม <laughs> เนี่ยอันเนี้ยนักรบเนเฟลิลูสเนี่ยยังสู้นักรบลอตซ่าไม่ได้เลย
<laughs>
เออ ไม่เป็นไรตาแรกพวกเราก็ไปเฟส2เลยใช่ไหมถ้ารอบนี้สู้ไม่ได้นะ จอมเวทลอตซ่า นักดาบส่งนักดาบของเราออกมาถ้าแกสู้ไม่ได้แล้วก็ เราจะไม่อัญเชิญแกออกมาอีกแล้วเข้าใจไหม โอ้เนฟิลี เธอสู้สุดใจสุดๆไปเลยอะ
โอเค
โอ้
เย้
เนฟิลีเธอเก่งขนาดนี้เลยเหรอแค่จะไปชวนลอตซ่าเองเนฟิลีเธอแอค
นี่ นี่พี่ลี <laughs> ต้องโมโหเลยเหรออย่าเดินหนีสิตามเมื่อกี้ ตายไวเชียร์
คนแรก <laughs> เธอไปไหนแล้วอะ
<laughs>
<laughs> โอเค จังหวะ น้องหมาครับ ไปไหมลูก น้องหมาก็ไม่กล้าเข้า ไม่น่าดี
ยังเพียงสลับอาวุธอยู่แล้ววิ่งหนีไปนะ
อันนี้ โอ้ยว้าวว้าว